ก็ดีบ้า
รอคุณคุ
โอเคครู
เราลองคู่กันอยู่ไง
สามสอง หนึ่ง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดอัน
โอเคกด
อ่ะอ่ะ
กดแล้ว สามสองหนึ่ง
นะ We are the champion
ทำไมแม่งอัปเดตนานนะรอแป๊บนึง
สาม เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
ทำไมแลดูชิลเนอะ เวลานั่งรอแบบมานั่งของฉุกเล่นกันอะไรเนี่ย
มามาพร้อมยังพร้อมยัง
วัน เดือน ปี กูกิน อะจะ
คิวบอลแพ้
ต้องโดนถอดเสื้อคิดว่า
ทำไมพวกแก
เล่นมั่งเล่นมั่งเล่นมั่ง
ทำไมพวกแกคิดว่าฉัน ทำไมพวกแกคิดว่าฉันจะออกอันเดิมนะฮะ
เล่นมั่งเล่นมั่งเล่นมั่งเตรียมละเตรียมละ
มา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 
นับนับ
สามสองหนึ่งแอะแอะแอะอะจบ
คิวบอลแพ้
โดนลุมสกรรม
กูตายแป๊บแอบนัดกันปะเนี่ยแอบโทรศัพท์คุยกันหรือเปล่า
ไม่ได้ นับจะบ้าเหรอ
ออกกระดานนะออกกระดานออกกระดานนะ
แล้วทำไมกระดาษหมดเลยวะ แล้วมีกระดาษอ้างกระดาษหุบ
ตายแป๊บ
ฝั่งยาก็เล่นเป่ายิงฉุบได้นะจุดจุดนี้
ใช่ใช่ใช่แจมเหมือนกันนะ
เอเอดีจีโอกระเป๋านี้ถูกได้
ไม่ว่าเกมอะไรก็เป่ายิงฉุบได้ทั้งนั้นแหละครับ
ตอนนี้
ต่อต่อนับต่อ
มาเนี่ย เอามานับนับนับ สาม สองหนึ่ง
อะไรอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เก็บพี่เก็บคืออะไร
นี่นี่สองนิ้วสองนิ้วชนะทุกสิ่ง
อะไร
โอ้โห ความรักชนะทุกอย่างนี่ออกไปเลยเนี่ย
อะไรของพี่กดไลค์กดไลค์ชนะทุกอย่าง
เนี่ยความรักชนะทุกสิ่งเนี่ย
โป้งอะโป้ง
ไปเลยเนี่ยจุ๊บจุ๊บทุกคนเลย
มันมี story นะเรื่องเรื่องเรื่องราวมี story
อืมสักพักนี่ก็แบบ พอความรักชนะทุกสิ่งปุ๊บแล้วก็จะอกหัก พออกหักปุ๊บ
อักพูด
อุ้ย
พออกหักแล้วก็ต้องไปกินเบียร์ถูกต้อง พอกินเบียร์กินเบียร์แล้วก็จะเมาอ่าเมาสิเมาอยู่ไหนกินเบียร์แล้วก็เมา
วัด
story ในแถวเดียวกันก็ได้แหม
เมา แหมเมาแล้วก็จะไปกินกาแฟ
รวด
อืม
หรือว่าคงไม่เกี่ยว
มาวันพ่อกาแฟ
เมาแล้วก็ไปกินกาแฟ กินกาแฟแล้วก็จะเท่
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยว
<laughs>
อุ้ย enter เร็วไม่ได้
รอแป๊บหนึ่งใกล้เสร็จแล้ว
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเปิดเพลงให้ฟังครับ
ไม่ต้องไม่ต้องเกรงใจ
ตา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 
โฟบีเกมเมอร์
เฮ้ย
อืม
เองนี่ก็ล้อเลียนเขาไม่เลิกข้าก็สงสารเขานะเองรู้หรือเปล่า
อย่างนี้เปล่าวะ
ได้ข่าวมึงได้ข่าวมึงตัวดี
ทำไมมันไอ้นี่อะ ทำไมมันกลับด้านกันนะ เอ๊ะ มันทำไง
<laughs> นี่นี่นี่
อืม
ด้านซ้ายคือคิวมอนด้านขวาคือกอนจัง
เออจะเออ
เขินแป๊บ รักมิตรวาเคียวจิโอกอนจังมาเขินแป๊บด้วยตายแล้วกอนจัง มีใจให้คิวมอนเหรอเนี่ย ไว้เธอว้าว เอามาห้องน้ำชาย
มันซดมาม่าอยู่มันจะพูดอะไรได้วะนั่น
<laughs> อะไรนะคุณครู
มันซดมาม่าอยู่มันจะพูดอะไร
โอ้ มันพูดอยู่เนี่ย
นั่นน่ะมัน
ผมแม่งไม่
มันบอก
โอ้
แม่งมีเสียงโห่เลย
มัน มันไป
อ๋อ
มันว่ามาได้อีกเฮ้ย
ห้องน้ำชาย ปะปะปะห้องน้ำชายปะปะ
ไอ้เหี้ยกูเริ่มกลัวเสียงมึงแล้วอ่ะ
เด้อ
มึงหยุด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 ก่อนก่อนกูไหว้ก่อนไอ้การ
นี่กูบอกให้มันได้ร้อน
อืมอืมอืม
จี ดี Game Delivery Present ถูกง่ายได้ชัวร์
เจ๊บอกไม่ต้องดู
เอาเคยกัดกดเลย เย้
ไอ้บุ๊ก
เล่นแล้วเหรอ
ผมนะโมสาธุ
สวัสดีครับอยู่กับผมสวัสดีเกียวจิในเกมบางยา เดี๋ยวแก๊ง
เฮ้ย
จากกัน
แก๊งเดิมอะ
แก๊งเดิมนะแก๊งเดิมคราวนี้เปลี่ยนจากนิวคุงมาเปลี่ยนจากป๊าป๊ากลายเป็นแมงสาบตัวหนึ่งนะคะ
ทำไมหนูตีก่อนนะ สวัสดีชาวเกมเมอร์นะผมคิวมอนครับก็ปังยาหลังจากไม่เล่นมากี่ปีนะสามปีเอ้ยเฮียอะไร
กี่ปีไม่รู้อะแต่ที่แน่แน่แน่คือนะ
หนูตีละ
แต่ที่แน่ๆคือนายหายตัวไป
หนูตีละ
ตัวไปจนต้น
หนูตี
จนต้องทำไอดีใหม่อะ
ใช่อย่างน้อยแล้วก็คือลืมไอดีเก่าไปแล้วเป็นไงเดี๋ยวดูเดี๋ยวมี spin ดูการ spin นะจังหวะแบบ ดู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 พวกคุณดู spin
กูไม่ดูหรอก
ไหนว่า spin กู
กูไม่เห็นกูไม่เห็น
แม่
มันเป็นทัวร์นาเมนต์นั้นไม่
อะไรคุณกิฟ
โอ้โอ้
วัด
ต์อ้าว
โออินวันใช่ไหม
วันโอ้โห
ไม่ได้โฮอินวัน
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
อ๋อกูวันเหรอ
ไม่ตีปึ้งลงหลุมเฉยเลยงงแบบ
ทุกวันนะ
ลบสองเหรอ
ปาปาลง
อ่า ไม่ใช่โฮโฮแต่มันจะโฮได้ไงมันโฮถึงนี่แล้ว
ลงโอบีไปลงโอบีไป โอ้
คุณครูอย่าบังดิคุณครูคุณครูบังอ่ะ
ไม่กูบังทางมึงแล้วกันสกัดกัน
เนี่ยจังหวะเนี้ยเนี่ยเนี่ยเป็นไงเอ้าเฮียโอเอ้ยยะ
โอ้คิวมอนเป็นแมงสาบที่นำโชคอะเนี่ยตายแล้ว
ตอนนี้ก็ลงทรายไปแล้วนะครับ
อุ้ยเรามาผสมพันธุ์ด้วยกัน
ไม่เกย์อย่างงี้วะ
มองคิวมอนมันเกกว่าแหมในคลิปไม่พูด
เฮ้ยบ้าไอ้เก๋มั่วแล้วจริงๆจังหวะเนี้ย
อืม
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงคิวมอนนะ หลักฐาน
ว้า
อาจะ
ทุกอย่างอยู่ที่นี่
โอ้เนี่ยอดปังย่าเลย้
โอ
อีมอนไอเบะ
อาจจะ จังหวะนี้นี่น่าจะได้พานะเนี่ย
พาราแซล
ถ้า
ผมลิขิตบันดาลพัดพา
ตามอน
ชักพา
เราพาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ถ้าพัดไม่ลงจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ย่า
อ้าวสวัสดีโซละ
นะ
อ่าฮ่า
พาว่ะ
ได้ของอะไรด้วยว่ะ
อ่า
อ๋อตัวนี้เป็นนักเทนนิสใช่ไหมนะของคิวเนี่ย
อ๋อชุดที่นางแบบ Gibpuri กำลังใส่อยู่นะคะ เป็นชุดที่เทเน่
เอาไป
ทำไม
นะคะ
ไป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 
ชุดอะไรนะ
ทำไมพวกแกโหด
นางแบบ Gibpuri
หนังแบบ Gibpuri นี่นะ
เดี๋ยวกูลิ หลงตัวเองมาก
กูหลอน
มันใช่เหรอ
กูหลอนเลย
มันใช่เหรอ
จังหวะนี้ผมพูดเลยครับท่านผู้ชมครับ
อ้าวก็เห็นโพสท่าอยู่ไม่เห็นเหรอ
ไม่
ฉันโพสท่าเป็นปิงปิงปิงอยู่อะ
ไม่อะดูยังไงก็ไม่ใช่คุณกิฟต์
no no เอาเอาไปเก็บ
อะไรเยอะ
เอาไปเก็บ
ดีไหม
ก็
no no
นี่แน
พาอ่ยู่
ก็ผมแบบนั้นมันมีกุไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยก๊อตอัดตูดมึงต่อ
เดี๋ยว
เออจะ
มันได้ของอะไรด้วยอ่ะ
ใช่ใช่
โอ้แล้วมันจะลงหลุมไหมเนี่ยจังหวะเนี้ยโหแล้วลมแม่ง
เราจะ เราจะพาทุกลูกนะคะ
เฮ้ย
ผมว่าจังหวะเนี้ยแม่งต้องติดบานเว้ย เฮ้ยแต่กูนี่ระดับไหนแล้วไม่มีอะไรบงบ้านบ้านคืออะไร
เกี่ยวอะไรกับบ้าน
อะไรกับบ้าน
มันจะติดบ้านเราเนี่ย
กูก็งง
น่าไม่ติด โคตรเทพเลย เฮ้ยลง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 อื้อหือจะเบิด
เย้อ๋อ
โอ้ตรงนี้สวยตรงนี้สวย
ช่วงนี้ตีแป๊กแฮะ
มีมี มีแถมสปินด้วยนะ ปัญหาคือก็พาอีกแล้วไง
อืม กินพารา
จะพา เราเราพาบ่อยมากเลยเธอ
ตีตีไป
โซล่าสวัสดี
ตีตีไปเถอะ
อ้าว
จ้า
เกือบลงพร้อมกัน
เอ้าไม่ลงชิบหายแล้วกู
สวัสดีชินิชาสวัสดีคุณครู
สวัสดี
เอ๊ะอ้าวชิบหาย
ติดเรืออย่าบอกว่าติดเรือ
งานยาก ไม่เอานะไม่เอา
ดวงมันซวยขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ้ยคุณครูทำไมหนึ่งแล้ววะ บวก
คุณครูไปติดเรือใช่ไหม
ติดเรือติดเรือติดเรือ
โอ้ยกูเห็นแล้วกูเพลีย อ่าแล้วครับผม double bogey ไปจังหวะนี้
ไม่น่าเชื่อว่าคุณครูจะมีความซวยขนาดนี้
โซล่าสวยกว่าไหม
ยังจะมาตอบย้ำอีกขอให้มันไม่เกิดขึ้นอีก
คุณครู คุณครู
อะไร
อืมอืม
ครูหนึ่งแต้มใช่ไหม
เออ
สวัสดีโซล่า
เราสองแต้ม
อืม
<laughs> มันลายนี้เจ๋งกว่า
ไม่เป็นไรคิวมอนเดี๋ยวกูอยู่เป็นเพื่อนมึง
เราสองแล้ว เราสองแต้มแล้ว
มอง
เราโหดกว่าเยอะ
ใช่อะไรน่าอวดไหมเนี่ย
สิ่งที่น่าอวดมากเลยค่ะ
ใช่สองแต้มอะพี่แต้มเยอะกว่าก็ต้องโหดสิ
ตัดเนี้ย
ขอแบบนี้มันน่าอวดแล้วเนี่ย
โอ๊ยจะอะ
อะอะอะ
สามแล้วไอ้สัตว์
ไม่
โหดจังวะ ไหน จัดลงให้ป่าสักหลุมดิลูก
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมา
เออ
เอาตรงเนี้ยเอาตรงเนี้ยเอ้ยเอ้ยโทโมฮอคตีไงนะลืม
ก็จากเห็นนะว่ามันผ่านไปเลยอะ
กด
ฮอกขึ้นลงใช่ไหม
เออเห็น
กดยังไงอะพี่ปิ๊บกดตรงไหนอะ
กดอ่าในสีแดงๆฮะกด alternate ครับผม แล้วก็กดขึ้นลง
แล้วก็
ซ้ายขวาไอบี
บ้าเหรอ
เอพี่ โอ้ทำไมคะแนนดี
เออโทโมฮอคตูม
มาเห็นป่ะหนึ่งสองสาม
โอ้โห ลมจะแล่งไปไหน
โอ้
ลงจะแล่งไปไหนด้วยนะ
นี่นี่พวกเจ้าไปหลุมไหนกันแล้วเนี่ย
อาจะอะ สวัสดี
ไม่โหดกัน
บ๊ายบาย
คุณครู
อันนี้กิบปุรัก
รักเหรอ
มาแล้ว
กิบปุระ
กิปุระ
ญี่ปุ่น
ทำไมฉันเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆวะ
รักญี่ปุ่น
อ๋อกิฟ
นั่นดิ
รักญี่ปุ่นรัก
สภาพจะกลายเป็นกิฟมาละ
ญี่ปุ่น
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหกิบปุรักลงต่อหน้าต่อตา
What คุณครูทำอะไร
เอาไม่ลงอีกแล้วเสียใจแป๊บ
คงเป็น กิฟเจริญปุระแล้วล่ะนะ
คุณครูทำอะไรเห็นกับตาเลยอะ
เจริญละ
เธอเธอไม่เธอทำร้ายฉัน
ฉันไม่เกี่ยวมาทำอะไรฉันจะบ้าเหรอ
ตายตาย โอ้โหมึงจอดหน้าหลุมมึงไปจอดหน้าหลุมเลยเหรอพวกกู
คุณครูก็จอดหน้าหลุมเมื่อกี้ต่อหน้าต่อตา
จอดหน้าหลุม อืมครับบวก บวกไปอีกหนึ่งครับจังหวะนี้
ฮึบ
ทำไมคะแนนเจ้าดีกันจัง
ถึงที
อย่างน้อยผมก็แซงคุณครูนะครับเป็นไงผมโหด
่
ครับผมผมเชื่อคุณฮะ
ครับ จงศรัทธาในตัวคิวมอน
อ๋อไม่ศรัทธา
คิวมอนจะ อาจจะ
คุณแม่งโคตรเกย์แล้วผม
เพราะคิวมอนจะทำให้คุณเป็นเกย์
โอ้แน่นอน
มันเป็นอยู่แล้ว
<laughs> แล้ว ซีทีนี่คืออะไรวะลองลอง
เวลาแม่ง
นำไปแล้ว
โคบราตูมกดแม่งหมดอ่ะ โอ
หมดข้นาดไหนเนี่ย
ย อุ้ยแม่งเท่อะโคบรา
ว้า ว เฮ้วันนี้มือดีเว้ย
ตัวนี้บอกเลยว่ารอครับรอ
กิบปุรักมาอีกแล้วเหรอ
สวัสดีคุณครู
กิบปุระ
สวัสดี
นี่พวกเจ้าอยู่หลุมไหนกันแล้วเนี่ย
หลุมที่ห้า
หลุม
คุณกิฟอย่าเพิ่งร้องอ๋อ
ห้า
อ้าว
ลงต่อหน้าตาเลย
นี่หลุมนี่คือเราก็ตีตีไปเรื่อยๆไม่มันจะไม่ตามกันใช่ไหม
สวัสดีคุณครู ไปแล้วนะคุณครู
อือ
เราตามเธอไปอยู่หนึ่งอื้อ
เอ้าไม่ถึงโอ้โห
ไอ้สองคนนั้นแข่งกันทำคะแนนนำว่าไงวะ
เราทำเราแข่งกันบวกครับ
แข่งกันบวก
วอเตอร์แฟต
เราแข่งกันบวก
คะแนนบวก
โอ้โห
ใช่รู้สึกดีว่า
ลมแรงขนาดนี้ถึงกับตีเลย
งัดมันขึ้นไป
อุ้ย อืม
งัดมันขึ้นไปไอ้หมวกกันเอาจะ เอาจะ
อ่า
มีหอโอบีเรียบร้อย
เอาเอา
เองเองเองไม่งัดแต่ว่า
คุณครูทำอีท่าไหนเนี่ย
ก็ท่าเดิมอะ
ทำอี
กูนี่คงจะตีท่าเดิมนะ
ท่าเดิม ท่าเดิม
อ๋อ
โหนี่
สวัสดี
โอบี
เอามีอีกแล้วเหรอ
ตีไปเอออย่างอย่างน้อยผมก็ไม่โหลอะ
eagle เว้ย eagle eagle ลบสองลบสองดีใจเว้ย อ้ายเย้
ห้า
อย่างน้อยเราก็ไม่โหลเว้ยอย่างน้อยเรามีเกียนเกมเมอร์เจ้าเก่า
ฮัลโหลให้
เอ้ากูตีไม่ลงอีกแล้ว
อ้าวคุณกิฟต์นำตอนไหนเนี่ย
ฮะ
ทำไมถึงทำกับฉัน
นำหลุมตอนไหนเนี่ย
อะไรคือเรานำ ฮะ
นำหลุมตอนไหน
โอ้โหจอดหน้าหลุม
เมื่อกี้นี้รู้สึกเหมือนเราอยู่หลุมนี้ก่อน
ตีแม่งเลย
เอามาเราเพิ่งตามมา
อืม
เย้
ไปก่อนแล้วนะ
อ๋อไม่ถึง
บวกสาม
ไปก่อนเลยอยู่ข้างหลังโซล่าเนี่ย
เอ๊ะ
เออ get up
บวกสามครับบวกสาม
give up give up give up คุณครู give up พี่
เออให้มันเรื่องของมัน
โอเค
คิดอัพนี่ได้แล้วเหรอ
เออร้องไห้
บอกตรงว่า
กิบปุรักรอเราด้วย
รัก
ฮะ
กิบปุรุรอเราด้วย
เนี่ยเดี๋ยวผมไปฮึดหลุมสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวพอสามหลุมสุดท้ายผมจะ hole in one หลุมเลย <laughs>
อุ้ย ไม่ถึงอ่ะ
ดีได้
โอ้เลยไปไกลเลย
โอ้
ไป
เอ๊ได้ตังค์ด้วยเป็นไง
ย คุณเก็บ
ใจเยอะ
อย่าจะหวังอย่าจะหวังอะไรอีกเนยเลยเอ้ยนำพวกเราไปเยอะมหาศาลเลยนั่นน่ะ
ดูพี่กิฟ
เดี๋ยวมาสาร
มหาศาลมโหฬาร
ขนาดนั้นเลยเลย
การกอง
อืม
อย่างน้อยก็เอายามาก็ขอสักหน่อยแล้วกันเนาะ
ทำไมมันจะมันจะเลยไปถึงไหน
น้องไม้หายใจลึกๆแล้วโยนค้อนใส่มันเลยลูก
โยนอะไรนะ
โอ้ยลูกสุนัขยูชิมันบังหมด
ไม่ ไม่
ลูกเสือนะโยชิ
ไม่
ส่วนซึนาโยชิมันกากเว้ย
ไม่ไม่เมื่อกี้เห็นไหม่
นี โหท่าแม่งสวย
เหมือนเหมือนจะเห็นอะไรอยู่ข้างๆหลุมแบบ
เรา
สวัสดีกิบปุรัก
ใกล้ชิด
อะ
คุณครูรอก่อน
ปั๊บ
ก่อน
ไม่ ไม่ไม่คิดดูดิเรา
คุณครูเห็นอะไรปะ
ลูกกอล์ฟเราเดินบนหลุมอ่ะ
เห็น อะไรไม่เฉียดหัว แวบ
คุณครูครับ ตอนนี้คุณกับผมนี่ใครนำครับ
อ่ะ
ๆอ๋อไม่รู้ครับเรื่องของพ่อคุณ
แดกแม่ง
เจ็บ
เจ็บสิมึง
จะแดกหัวมึง
น่าสบายเลยครับ
เขาล่วงหน้ากันไปไหนแล้วเนี่ย
นั่นดิ
โอ้ไกลไปเนี่ย
เฮ้ยขอไม่ให้โอบีก็พอกูอยากรอดจนถึงคืนนี้เดี๋ยวแพ้ไอคิวมอนแม่งมาถามนั่นแหละ
เฮ้ย อย่างน้อยเราก็รู้สึกดีนะเว้ย
เออขอบใจที่มึงรู้สึกดีแต่กูรู้สึกแย่
เฮ้ยอย่าไปคิดมาก
อ่ะชิบหายตกต้นมะพร้าวอีกเว้ยเอ้ย
โอบี ลงไปเย้ ในสุดกูก็เบอร์ดี้กับเขาสักที
โอ้ย
หนึ่งในใจคุณน่ะนะ
เออถูกต้องครับน้ำตาจะไหลโอ้โหเฮียเก๊กชิบ
เออดี
โอ้
หายมึงมึง double bogey เมื่อกี้
ย
อืมได้สามเหรียญ
น้ำตาจะไหลโอ้ยเพลงเอ้ยพูดสไปพลาดแล้วสู้สไปเพื่อสไปเอียงไปโอบี
อ้าว
เราจะตายไปแล้วไอ้ปอน
ไปเป็นโอบีไป
หลุมดำ
โอ้จะถึงปะเนี่ย
เลย เอาเฮ้ย
ตายละ power spike นี่กับ ไอ้มันมันช่วยอะไร power spike เดี๋ยวตีเอาเท่ไปงั้น
อ่ำ
โอ้โหได้หกเลย ได้เจ็ดเลยครับ
ตุ้มตีสไปไปหนึ่งดอกสไป
ตีนะ
สไปใส่ถุงนะครับ
แต่ไปใส่ถุง
อุ้ย
ต้องเยอะรสชาติได้เค็มจริงเลยอ๋อ
จอนี้ต้องต้องเบอร์ดี้แหละหนึ่งในใจคุณอะ โหยากว่ะ
หลุมดำแม่ง
อ้าวกลับมาหนึ่งแล้วเหรอ
อ้าว
ยากกว่าหลุมนี้
อ๋อ กำแล้วไง
ลงไหมลงอู้เฉียว
ผิดท่ากำ
อ๋อไม่ติดบัง
โอ้ไม่ต้องเฉียวอ่ะ
โอ้ย
มันจะเฉียวหาพี่
ชิดไหนหน่อยครับพี่ชิดไหนหน่อย
หน่อยครับพี่ชิดในหน่อยอ่า
ไหน เป็นไหนวะเด้อ
อ่า
ปาบเรียบร้อยครับพี่ผม
โอ้ย
เออกูบ้าตายแป๊บ
อ่าโดนจำกัดไม้
เรา
ถึงตูจะกากแต่อย่างน้อยตูก็ไม่น่าจะทุเรศขนาดนี้นะเนี่ย
เราเลขสองแล้วนะ เลขสองนี่ไม่ใช่อายุไม่
โอ้โหอีจอดหน้าหลุม
เลขสองนี่ไม่ใช่อายุนะ
อุ้ยเกือบเล็งถูกเกือบโฮอีวันแล้วไง
ไปเลยน้องสาว
ถ้าเอง
พี่เชื่อในหลุม
ถ้าเอง
บวกเลย
น้อง
พี่เชื่อในหลุมน้องถ้าถ้าโซล่าโฮอินวันนะผมกดออกห้องแม่งเลย
เออ
แล้วไปโดดตึกตายอ่ะ
เราตึกตาย
แล้วผมคุณครูก็นำผมอีกแล้วอ่ะ
งอน
เป็นไรคิวมอนแค่แต้มเดียวเองอย่าไป
คือคือคุณครูแม่งสิบหลุมเลยนะเว้ยคือกูยังอยู่หลุมเจ็ดอยู่อ่ะไม่ใช่อะไร
เออ
ตอนนี้พยายามตามคุณกิฟมา
เราแม่งบวกไปแล้วเนี่ย
กูยังหลุมแปดอยู่เลย
อ้าวบวกแล้วเหรอ
คุณครูนี่ตีโหดมากเลย
โอ้โห
เอ้ยเอาเวอร์เวอร์กำ
ไอ้
ไม่ติดปังยาด้วยนะไม่ใช่อะไร
โอ้โหหลุมแม่งทรมาน
อ๋อ
โบกี้หนึ่ง
สกอร์แทบไม่ขยับกันเลย
ทำไมไม่ฟังวะ
นิ่งอ่ะจังหวะนี้ต้องคือ
โน โอ้เกือบเกือบเกือบ
คือตึงครับจังหวะนี้ตึงอยู่ตึง
เฮ้ย
ทำไม สองคนนั้นเขาแข่งกันบวกหรือไงเนี่ย
แน่นอนเราเป็นสายเลือดสายเลือดบวกครับคุณครู
อุ้ยเกือบลง
เกือบลง
ไม่ต้องห่วงครับ
เกือบลงนี่แย่กว่าเกือบไม่ลงนะ
เออ
เกือบเกือบไม่ลงเกือบไม่ลงบีแล้วจังหวะนี้
เออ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 พูดผิด
จังหวะนี้มันต้อง
ตกลงโซล่าตกลงโซล่าเกือบไม่ลงใช่ไหม
เกือบ เออพูดผิด ขออภัย
เออ
ตายแล้วเรารู้ได้ไงวะคุณครูอยู่ไหนแล้วเนี่ยคุณครูรีบไปไหนไหนบอกจะอยู่ด้วยกันไง
ผมมาอยู่แล้วไปก่อนละ
อย่าตกกรีนนั่นไง
ปังอ้าวเลยขอบ
ตกกรีนแล้วมึง
ทำไมเหมือนใช้น้ำยาพลาดตลอดเลยทู
กันพงพาพงพาที่หนูต้องการจะเอา
นั่นดี
ไอ้ท่าที่แบบว่าเหมือนพุ่ง
ย่า
ผ่านจากท้องฟ้าเนี่ยชื่ออะไรนะ
โอ้โห
สไปปะ
เป็น เป็นท่าแบบดาวดาวระยิบระยับหรือท่าแบบตุ้ม
ตูมเอ้ยแบบดาดาวระยิบระยับบนฟ้าก่อนแล้วค่อยไปตูมอ่ะ
สไปซ์สไปซ์
สไป
สไปซ์ต้องใส่ถุงด้วยนะลืม
ขวาขวาลงใช่ไหม
ขวาลง
อืม
เฮ้ยจะสิ
อืม
อ๋อไอไอ item นี้มันช่วยอย่างนี้เหรอเนี่ย
โอ้ยไม่เข้าไม่เข้าใจว่ะตอนตอนไม่ถ่าย
จังหวะนี้ต้องได้แล้วจังหวะนี้ต้องได้แล้วต้องได้แล้ว
น้อยก็ข้าม อย่างน้อย อย่างน้อยก็ มาได้
เฉ
บ้าเอ้ย
เอ้ยิ
ด
นี่แน่
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจอ่ะตอนไม่ถ่ายไม่ได้คะแนนดีพอตอนถ่ายไม่ได้คะแนนห่วย
อืม
เฮ้ย
เขาเรียกว่าชะตากรรม
สำหรับเราเนี่ยจะถ่ายไม่ถ่ายแล้วก็บวกเลือดบวกตลอด
ชะตากับ
เนี่ยผมเล่นเป็นแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องมีแก้มือมั้งอ่ะจังหวะเนี้ย
อืม
อยู่ในระดับเซียนแล้วเนี่ยคิวมอนเนี่ย
คิวม้วน
เซียน เซียนบวก
เรียนบวก
<laughs> เซียนบวกด้วย
โอ้โหชนเข้าไปโอบี
เอ้ย
คุณครู
ฟังแล้วกูก็
ได้ลบสองก็เข้าบ้านสักที
ท้อแท้
นี่แน่
ของเราได้ได้มากสุดแค่ไอ้นี่
อ๋อ
เอ๊ะ เอ๊ะ
อีเกิลเท่านั้น
เอ๊ะลุมนี่โห
เจ้ายังอีเกิล
โอ
ค่า
บีเยี่ยม
ยี่สิบสาม
โอบีแล้วเหรอ
ทำไมมันตีไม่ปังย่าแล้วมัน
ครูใจเย็นๆสิ
ต้นไม้ไหมเนี่ยจะต้นไม้ไหมเนี่ยจังหวะนี้
ไม่ยงไม่เย็นแล้ว
โอ้มึงอย่าถามถึงต้นไม้ยังไปไม่ถึงไหนเลย
แล้วกูจะสปิดหลังทำไมเนี่ย
อ๋อใครโทรมา
อืม
จะสปิดหลังทำไมเนี่ยมือไปหมดแล้ว
โอ้ยแม่งเอ้ย
จังหวะนี้นี่งัดเต็มหลอดเลย
เนี่ย หยุดหยุด ปิ้งออกมาโอเค
อ่างัดเต็มหลอดเลย เสย
สองนาที
เอาติดต้นไม้เอาแต่ไปได้วะ
เอาเลย โอ้ยยังดีไม่เลยกรีน
เอาเฮีย
โอ้สงสัยคะแนนบวกอะ
โอ้ยเหี้ย
เข้าใจความหมายเขาโอเฮียไหม มันติดต้นไม้แล้วมันก็ตกพื้นอะ
อืม
โอบี เยี่ยม
วันนี้แข่งกับ โอ บี ครับ
ตอนนี้ เดี๋ยวผมเนี่ย เฮ้ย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 โอ้โหจ่อหน้าหลุมอ่ะเย้
โอ้โหคุณครูบวกสิบสอง
โอ้โห
โหดร้ายมากคุณครู
เอ้ยไม่ใช่รู้สิบสองบวกแปดนี่หว่าพูดดูผิดดูผิดดูผิด
โอ้สิบสองนี่คิวมอนปะเนี่ย
เออ
หัวลองยีนี่ตัวใช่ตูแน่ๆเลย
ไม่ใช่หรอกแหม่จะบ้าเหรอ
เวนตีติดต้นไม้
เอาวะ
เว้ยสุรดาเวน
โบกี้ไปอีกอ่ะบวกไปอีกหนึ่งครับ เขาว่าบวกเยอะๆจะยิ่งดี
โบกจะที่ดี
จริงอ่ะ
ดาบดาบจะได้ไม่แหกเร็วใช่ไหม
ใช่ใช่ ถูกถูกฮะ
บวกบวกเยอะ
เออ
เขาเรียกยิ่งบวกเยอะจะยิ่งโหด
เรียบร้อย กูไปแล้วไปแล้ว give up แล้ว
ไปไหนลูก เฮ้ย
สิบสามหลุม
เอาตีติด ได้อยู่ได้อยู่ ทำไมคุณตีเร็วครับคุณครูครับ
เรื่องของผมฮะ
อุ้ยตีเข้า
ย่า
ปฏิชิติชัย
พอดี
เอาละ โอ้โห
พื้นเอียงอ่ะ
เราตีปังแป๊กไปแล้ว
ต้องไป
หา
ของแป๊ก
เฮ้ยอย่าลงอย่าลงอู้
โอ้คนเอาบีให้หน่อย
โอ้ my god
เอ้ยตก
โอ้ my
ลงไปลงไป
อุ้ย เกือบตกทราย
มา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 เอาตรงนี้
โดนละนายตามฉันไม่ทันแล้วฉันได้อาบาทอส
อาบาทอด
อาบาทอส
เอามาทอด
คืออะไรวะการ์ดยูกิ
เพราะว่า
อาบาทอด
ไอ้นี่ไงบวกสามไอ้ลบสามอะ
ลบสามอาบาทอสใช่
คล้ายๆโฮอินวันอะ
พี่กิฟพี่กิฟว่าตามผมไม่ทันหรอกผมผมเพิ่งบวกสามมันเนี่ย
ใครจะไปตามเอง
มันน่าภูมิใจไหมเนี่ย
สุดๆเลยจ้ะ
โคตรน่าภูมิใจเลยค่ะ
รู้สึกแบบ เหมือนถูกหวยอ่ะ
อืม
เฮ้ย
น่าภูมิใจสำหรับเกมกอล์ฟอย่างยิ่งยวดค่ะ
ดูรู้สึกมัน
เอาวะอย่างน้อย คงที่อยู่ที่บวกแปดก็คงไม่น่าเกลียด ให้แม่งได้พาเรื่อยๆแล้วกัน เฮ้ยต้องแซงไอ้ซึนาโยชิก่อนจังหวะนี้
ปึ๊บ แซงแซงแซงหาพี่
เองเนี่ยไม่รู้ซะแล้ว
เองเป็นเกย์ใช่ไหม
อืมอันนี้เราก็รู้กันอยู่แก่ใจ
เออเราเอาจะบอก
เดี๋ยวนะ มันไม่ถึง
สไปสไป power สำหรับหูท่าพี่แก
โอ
แม่งวิ่งมากวิ่งมาก
้
ไม่ถึงว่ะ
พุ่งไปตุ้มเรียบร้อย ถ้าถ้าเมื่อกี้ถ้าเมื่อ
ติดว่ะ
นี่แน่
กี้มันมัน hole in one นะ ถ้าเล็งให้ดีกว่านี้นะ
ชิชิชิ
birdie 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 ให้ให้ให้กูลบกับเขาบ้างเถอะ
อืม
จริงๆให้กูลบบ้างเบอร์ดี้เย
โอ้โห
้
ไปเถอะ
ไอ้สัส
ไอ้สองคนนั้นไม่ได้แล้ว
เบอร์ดี้แล้ว รับไปสองเบอร์ดี้หนึ่งในใจคุณครับ เราตามนายมาแล้วนะซึนาโยชิ
ไม่ต้องตามมา
เดี๋ยวเราเจอกันที่ทางช้างเผือก
เกลียด กูเกลียดมึง
แต่จะแต่เรารักนายนะ
ใครรักมึงกูติด
ตี power curve ข้ามแม่งมาเลยดีกว่าวะ
กูน่าจะเชื่อไมค์ว่ะแม่ง เออ
อย่างน้อยชีวิตต้องมีความเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายบ้างแหละ
เจ็ดสิบ
เออ power curve ไปดิ
อ้าวเฮ้ย
เฉิดโอบีจ้าตุ่ม
โชคดีจ้า
กูไม่น่ามาโชว์เพราะคง power curve อะไรเลยกูตีธรรมดาก็ข้ามแล้ว อ่ะตีไปบังง่ายกับบังแป๊บ
เออ รู้งี้กูน่า
แรงไปไหมเนี่ย
รู้งี้น่าจะสรู้งี้น่าจะสไปซ์ก่อนบัดนี้คงได้อีเกิลไปแล้วโอ้ย
โอ้ยสัส
สองโอบี
ไม้ไม่ยาวเลย
คุณ
เลยไปไม่ถึง
คุณครู
สองโอบี
น้ำไม้อยู่หลุมอะไรเนี่ยน้ำไม้อยู่หลุมสิบสอง โอ้โหโซล่าโซล่าอยู่หลุมสิบเจ็ดแล้วแลลี่ไปไหนวะ
อืม
โซลารีบอะ
อืมก็เป็นคนตีเร็วนี่
เออสาม
คุณครูรอด้วยฉันอยู่ข้างหลัง
ไปเลย
ไม่ไม่อย่าสามโอบี
อุ้ยรอดแล้ว รอดสันเขื่อนแล้วเว้ย
สันเทือน
นี่ผมต้อง give up หรือเปล่าด่านเนี่ยนะฮะ
อุ้ย
ทำไมทำกับกูอย่างนี้
ไปเถอะ
แม่
โอ้โห
เมาส์
ว้าโอพี่
เมาส์จ๋าอย่าทะเลาะกันเมาส์
ทำไมมันไอหลุมสิบไอหลุมสิบเอ็ดสิบสองมันโหดจังวะ
เมาส์จ๋าอย่า
เออมึงลงสักที
เมาส์จ๋าอย่าทะเลาะกันเมาส์เมาส์
เฮ้ย
เมาส์ เมาส์
เฮ้ย
จะปีนหลังเลย
เฮ้ย
ครูรอ
ไม้
เป็นพระกับ
ด้วย
เออ
เอามา เกิดอะไรขึ้น
อะไรวะเจ๊
ตีลงหลุมอีกแล้ว
เจ๊ เจ๊เจอซอมบี้หรือเปล่า
ตีจาก ตีข้ามเขื่อนแล้วลงหลุมบึ้งอีกอวตารอีกแล้ว
ตีลงครับ แล้วตีครับ
ทำไมมันโชคดีจังวะ
Give up give up give up
เย้ ผมได้สิบห้าแล้วเยี่ยม
give up
โอ้คิวมอนวันหลังมาเล่นด้วยกันบ่อยๆเถอะโชคดีอ่ะเล่นคิวมอนแล้วโชคดีโชคดี
อาจจะ
มองเก็บคิ
อืม
มองคิวมอนแล้วตบมือให้
โต give up เจ๊เจ๊โชคดีแต่เจ๊ดูน้องนี่เจ๊
อืม
เดี๋ยวจะเอาหัวมุดโอบีตาย แม่ง
เจอโอบีเป็น
อย่านะมึงมึงมึงไม่ต้อง โอ บี แล้วกูขอเออเออเด้งซะบ้างนั่นแหละถูกต้อง
เจอโอบีไปหนึ่งตัวจุกเลย
โซละแข่งเสร็จแล้ว
โซล่าแตกไอ้โซล่าเสร็จเร็วนะ
อืม
ลบเก้าด้วยคะแนนแปดร้อยกว่าตังค์
บวกหนึ่ง
โซละแข่งเสร็จแล้วกูยังไม่ถึงไหนเลย
ตึม
จิมอนโซล่าเสร็จเร็วเนาะ
ใช่โซละนี่ไม่ไม่ไหวเลยเนาะ
อ๋อ อืมอืมเสร็จเร็ว
ไม่ไหวเลยนะเนี่ยไม่ทน
เออ
ไม่ไหว
ไอ้เตอร์
ไม่ทนโอ้ไม่อึด
รอรอรอก่อนจะได้แต้ม
ทน โทโมฮอคกับเพอร์สไปร์ไหนตีไกลกว่ากันนะ
คิดว่าสไปซ์น่าจะตีกว่าไกลไกลกว่า
น่าสไป อืมสไปน่าจะติดไกลกว่า
สไป ตีไกลกว่า
ไกลกว่า
ไวกว่า
ไว
อะไรอีก
ไวกว่าไวกว่า
สไปร์ต้องใส่ถุง อยากกินสไปร์ลงกินโอ้ยเยสเค รู้สึกดี อย่างน้อยมีสิทธิ์ได้ลุ้นอีเกิล
มีทั้งสไปซ์มีทั้งเบอร์ดี้ มีทั้ง ไออีเกิลนี่น้ำอะไรวะ
อย่างน้อยตูมีสิทธิ์ได้ลุ้น eagle eagle นะมึงกูขอเถอะกูลบสองมันก็ยังดี
สึนาโยชิลงไปเล่นในทรายไหม
อีก
คุณครูรอเขาด้วยสิ
เรียบร้อยครับจังหวะนี้ลบสองครับ คือยิ่งเล่นก็ยิ่งโหดอ่ะจริงๆ
รอ
โหแปดแต้มเองก่อนหน่อยแล้วก็ตามนายทัน
ย่า
มอง ไม่ต้องตามกูมา
ครูรอด้วยดิ
ค้างอยู่ขาหลุม
ไปแล้วนะ Gibpuri
เออ
ใจร้าย
ดูมันสิก่อนดัง
นั่นดิ
ตกลงว่ากูก็แพ้อยู่ดี
ค้างค่ะพี่
เฮ้ยไม่คิดมาก
นี่หลุมอะไรเนี่ย หลุมสิบเจ็ด
อืมแต่ละคนรีบกันจัง
โอ้
อ่ะเฮ้ย ชิบหายแล้วค่ะ
หลุมสิบเจ็ดแล้วเหรอ
เลยเลย เลยเลยอุ้ย
ไม่เอ้ยมีแรงลมช่วยว่ะเอ้ยได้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 เอาเลยเอาเลย ลมเป็นใจแล้วจังหวะเนี้ย
สัก
แน่นอนครับ eagle eagle ในลูกเนี้ย
ฮึบ โอ้ย
มึงยังไม่ลงกิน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  spin ขึ้นกิน โอ้ spin นี่ขี้หมามาก
ฮึบ
ตัวยาสปินมาหรือเปล่า
ชา
ชอบกดสปินไม่ทันทุกทีเลย
เอาวะลองลองลอง
ไปให้ไกลที่สุด
ได้หนึ่ง eagle ผมก็ภูมิใจแล้ว
คุณครู รอด้วยสิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเชียว
โอ้ไปแล้วบินโอบี
โอ้ย
โอ้บีอีกแล้ว
ไม่ต้องเชียว
อ้าวสวัสดีคุณครูกลับมาอยู่ที่เดียวกันแล้วเหรอ
เยี่ยม
บอกแล้วให้รอหน่อย
แปะ พาอีกแล้ว เออ
ย่า
โอ้โห ครูนี่ก็
ลมเดือนเก้าด้วย
ครูนี่ไปไกลเนาะ
โอ้ เบี้ยวไปแล้วนะคะ
โอ้ยมีใครอยู่หลุมมีใครอยู่หลุมเดียวกันเราไหมเนี่ย
ไม่มี
ตุ่มไรเลย
โอ้ลงบังเกอร์เต็มที่เลยค่ะ
นั่นดิ บังเกอร์เต็มที่เลย
อืม
โอ้ถึง Gibpuri ด้วยโอ้เฉียด
สิบสองลมเก้า
สวัสดีกิบปุริ
ลดเยอะ
ลม
โอเคถึงกรีน
ลมนี่โคตรส่งผลกระทบกันู
คุณคร
อุ้ยลงทราย
อ่า
อ้าวคุณครูทำไมไปลงทรายแล้วน่ะ
Gibpuri รอเราด้วย คือเรามาจุ๊บจุ๊บ
เยี่ยม
ด้วย
อะไรมันคุณครูตามมาทำอะไร
อือ
งอนแล้วไม่ยอมไม่ยอมรอแต่แรก
ๆถึงไหนกันแล้ว
ฟิวมาแล้วกินกินอ่าสวยเฮ้ยอย่าตกกินนะมึงเออ
เอาเฮ้ย
ทำไมแต่ละคนคะแนน
คุณครูจบแล้ว
บวกสี่เพิ่ม
คุณครูชนะด้วย สกอร์สิบเก้าแต้ม
เดี๋ยวผมรอข้างนอก
ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าคงต้องกินยา
ย่า
ยาลาเนก้า
อาจจะ
ปิ้ง
เบอร์ดี้เบอร์ดี้แล้วเบอร์ดี้เหมือน้
เย
รอข้างนอกนอก
เอลบเจ็ด
ตาตาตา
แหมเบอร์ดี้
ปิ้ง
ถึงขนาดนี้สไปซ์เลย
แชะ
โอ้
แชะ